ครับนี่นะครับก็คืออุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับสำหรับในการทดลองนี้ก็คือหลอดของสเปกตรัมซึ่งสำหรับในการทดลองนี้นะครับเราจะใช้หลอดสเปกตรัมของปรอทนะครับก็คืออันนี้แล้วก็สเปกตรัมของไฮโดรเจนนะครับก็คืออันนี้ ถ้า วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยนะครับเราสามารถเสียบไฟได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดอยู่ทางด้านนี้นะครับเมื่อเรากดเปิด อ่าเล่น หลอดมันก็จะทำงานนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับหลอดสเปกครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นที่สองนะครับคือ grating เลี้ยวเบนนะครับแล้วก็ฐานยึดนะครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับเราก็เสียบแผ่น grating ลงไปที่ฐานยึด grating เอาไว้เลยนะครับ ให้แผ่น grating อยู่ตรงกลางนะครับแบบนี้ง่ายๆเลย สำหรับข้อควรระวังของการใช้แผ่น grating ก็คือเราห้ามเอามือของเรานะครับไปสัมผัสแผ่น grating โดยตรงนะครับมันจะจะเกิดทำให้เกิดการเป็นรอยได้นะครับครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นที่สามนะครับก็คืออุปกรณ์ที่ไว้ใช้วัดตำแหน่งของเส้นสเปกตรัมที่เกิดจากการเลี้ยวเบนผ่าน grating นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับฐานยึดจำนวนสองอันนะครับแล้วก็มีไม้เมตรจำนวนสองอัน ต่อกันดังนี้เลยนะครับ